รอก่อนค่ะ อยู่ตั้งนานไม่ไป ตัดนั่งเลย
เด็กมันเป็นอย่างนี้แหละ
เหรอ
ถ้าไม่ได้ดังใจมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะเลื่อน
เดี๋ยวจะเนี่ยแหละ ไม้เนี่ยแหละป้ามุก เอาไม้ให้หน่อย
เสียบแถวนี้ไปให้เลยไปนี่ก่อน
อ้าว สแกน
เด็กอะ
เลขบัญชีไปก่อน
วนเอาให้ได้อะให้ได้ดังให้ได้แบบ
เดี๋ยวบัญชีก็ได้แทนไปเลย
ให้ได้ความสนใจจาก เรา ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้
คุณแม่เหรอ
ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้
เก้าเก้า
เสื้อยืดโอเวอร์
คนรอเยอะนะพี่ มาแล้วนะคะ คนรอเยอะมากนะ ป้ายนี้นะคะ
ปนคอปกเหมือนเดิม
เกรด A เหมือนเดิม
แอร์ยู แคสติ้งไอ้โคตติ้ง
เนี่ยของหมดสต็อกไปนะ
เพิ่งมาเนี่ยแหละพี่ล็อตใหม่คนรอเยอะนะคะ
นี่ล็อตใหม่นะล็อตใหม่
ไม่มีเสื้อบอลเหรอ
ไม่มีจ้า
ไม่มีเหรอ อ๋อ
สวยๆสะอาดสะอาดเหมือนเดิม
เอาเสื้อกีฬารวมมันจะมีพวกเสื้อทีมหรือว่ามีแค่นี้
เน้นใหม่นะครับ
เน้นสะอาด
อุ้ยอาดิดาส
โอ้โหต้องดูใกล้ๆแล้วเนี่ยพี่
อาดิดาสแบบทั้งตัว
ต้องลุ้นฮะ ดูแล้วมัน
มันจะปนคอปกบ้างนะคะ
กลัวมันเอามาขายอย่างเงี้ย
อาดิดาสตะโกนเลย
หรือ หรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า
อาดิดาสแบบ
ทั้งตัวอาดิดาสทั้งตัว ใครชอบนะคะ ใครที่รอนะพี่นะ เสื้อยืดโอเวอร์นะ แป๊บนึงพี่มันอัดแน่น
นี่มีคนดึงให้คนดึงพาลูกไป
เข้าน้ำ
ห้องน้ำแล้ว ใครชอบใหม่ๆสีสดๆเล่นได้รุ่นนี้
งานค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นงานเกรด A นะ แต่เขาจะปนคอปกนะคะ แต่ขายดีนะ ลูกค้าซื้อซ้ำคือเยอะมากๆค่ะรุ่นนี้
ลูกค้าชอบบอกว่าใหม่จริงค่ะใหม่มากเนี่ยพี่ใหม่ๆสดๆสกรีนแน่นๆลูกค้าชอบบอกว่าใหม่มากเลยค่ะ
ใหม่ ความใหม่ก็คือใหม่พี่
ใหม่สดเนี่ย
เพราะว่ารุ่นเนี้ยมันเป็นเกรด A เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาจะน้อยนะคะ
ไนกี้ Oversize นะคะ
ขอคนขายไซส์ใหญ่หน่อยนะพี่นะ
อืม ได้นี่ด้วยอ่ะ
โอ้สวยอะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยต้องขึ้นให้ลูกค้า
นี่สวย เออ
โอ้โห พี่ ใหม่ไม่ใหม่อะ สติกเกอร์ป้ายแพ็กยังอยู่อะเธอดูดิ
รีบ็อก อืม
โห คอฟิตคอแน่นค่ะ
คือใครที่บอกว่าเอออยากได้ใหม่ๆสะอาดสะอาดขายง่ายๆต้องเอาไป
รุ่นนี้เลย Adidas นี่
ดาร์ท อาดิดาสหลายตัว
แต่มันจะปนคอปกแค่นั้นเอง ถ้าใครไม่ซีเรียสนะ แนะนำให้เล่นรุ่นนี้ค่ะ
เอาทางนี้เอาทางนี้ ไม่ใส่ไม้หมดเลยเหรอ
ได้ค่ะ
นั่งลงค่ะ ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ฉันจะแปลงร่างแล้วค่ะ
ลูกละเท่าไหร่คะ
สามพันห้าร้อยบาทจ้า รับรีวิวส่งฟรีนะพี่ปกติขายกันอยู่ สามพันเก้าร้อย นะ
เนี่ย
เร็วๆมิลิน จากมามี่จะเป็นมัมมี่แล้วนะเร็ว
แม็ก
เนี่ยหนึ่งคมเหมือนกันนะ
เบอร์หนึ่งนะพี่
สายอ่ะ
เบอร์หนึ่งเกรดเอเด้อ แต่ใหญ่นะ โอเวอร์
โอเวอร์ พี่โอเวอร์นะคะ
แล้วเอาไปจับแล้วเดี๋ยวไปจับ
โอเวอร์คือใหญ่ค่ะ ใหญ่ใหญ่จริงๆ
ไม่ได้ใหญ่เล่นนะพี่ใหญ่จริงนะ
มาตรงนี้
ใหญ่จริงนะจ๊ะ
คนชอบใหญ่ต้องเอาไปเลยจ้า ไนกี้
ไม่กับอาสิไม้อะยาก
ใครขายได้นะพี่แต่จริงๆขายได้ขายได้ตลอดเลยนะ
เนี่ยลุงเจนอนให้นั่งนะเอาย่างของเล่นอ่ะลุกขึ้น
ป้าวันนาคนเดียวก็แทบหมดแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ายัง
ได้หมดแล้วนะ
ป้าวันนาคนเดียวก็ทั้งเกือบทั้งล็อตอะ
ทีละสี่ลูกห้าลูกสี่ลูกห้าลูก
เขียวเหนียวซับผ้าสะอาดพี่รุ่นนี้ผ้าเขาจะสะอาดนะคะ แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีบ้างนะเล็กๆน้อยๆนะคะ
อืม ออนโดบิ๊กโลโก้ เนี่ยอันอย่างเงี้ยหลายตัวแล้วนะที่เป็นสกรีนแบบ
เสื้อกีฬาเหรอ
สกรีนทั้งตัว
โอ้ยบิ๊กมากเลยอ่ะ
ใหญ่มากเนาะตัว
นี่ไงสวยนะ
อ๋อป้ามุกแปลก
แล้วมุกก็แปลกๆอย่างนี้แหละลูก
แปลกคืออะไร
ๆแปลกๆคือยังไงป้ามุกมีอาการยังไงลูก
แปลกคืออะไร เอองงนะอยู่ดีก็มาว่าฉันแปลก
อ๋อเป็นเหมือนร้องเพลงนะเต้นไหม
อ๋ออยู่ดีฉันก็ร้องเพลง
อืม
เต้น
ฉันเลยแปลกไปเลย
เขาเรียกบ้าลูก เขาเรียกบ้าป้ามุกบ้า
อยู่ดีๆก็เต้นอยู่ดีๆก็ร้องเพลงอย่างเงี้ยนะ
อืม
อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยไม่ได้
เฮ้ยพูดไม่ได้นะลูก
พูดไม่ได้ป้ามุกเขาจะฟ้องเอา
ต้องบอกว่าสวยนะลูกนะป้ามุกสวย
Under
สวยแปลก
ค่ะ
อุ๊ย
ตรงไหน
สวยไม่หนูก็พูดกบเกลื่อนไงสวยแปลก
เห็น สอนเด็กนะเนี่ย แต่เขาก็ไปพูดที่โรงเรียนนะเนี่ย
อืม แต่เขาก็ไปบอกคุณครูว่าเขาเจอคนแป้ลก
อู
อืม
คุณครูคะที่ทำงานของ
ใครวะเนี่ย ล็อกสมิธ
ของมัมมี่มีคนแปลกๆด้วยค่ะ
อืม <laughs>
ๆทำไปให้ลุงเมฆไปไปเดินไปอยากทำงานไปให้ลุงเมฆไปแขวนราว ไปแขวนราว
ล็อกสมิธใหม่มาก ใหม่กริบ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 
โอ้โห คอแน่นอยู่เลยอ่ะพี่
ไม่ได้นี่
อุ๊ย
ครับ
เล็บ
ทูทูสมิธ
เดี๋ยวหนูค่อยเดินมา
เธออันนี้มันละเสื้ออะไรเนี่ย
เออมันเป็นเหมือนกีฬานะเป็นเหมือนเสื้อกีฬา
เออ แต่น่าจะราคาแพงนะพี่อย่างเงี้ยเนาะ
สวยสวย
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
เนี่ยฉันเอาขึ้นไปหลายตัวละ
เอาเอาไปขึ้นไป
อันนี้สวยจังอ่ะ
กีฬาเนี่ย
ครับมา
วิกีฬาน่าจะมีเนาะป้ายเนี่ยน่าจะสวยนะมีมาปะเบอร์หนึ่งอะ
โน
ผ้ามันสะอาดมากเลย
หนูเดินไปทางนู้นเดี๋ยวเดินไปด้วยกันแป๊บนึงรอก่อนยังไม่ได้หลายหลายตัวก่อนลุงเมฆยังเรียกไม่ทันหรอก
โอ้โห สติกเกอร์ยังอยู่เลยพี่เจนซื้อให้แม่ปะล่ะ
ไนกี้
ราคาพี่น้องก็เหรอ
เออหักเงินเดือนก็ได้
ราคา ราคาเป็นมิตร
มิจฉาชีพ
<laughs> ราคาพี่น้องก็ได้อยู่นะ
เอาไปสามพันพอไปพี่เจน
มาเข้ามา
จัดโปรหรอ
เป็นไรกินน้ำหน่อยไหม อะไรติดคอ
นี่แหละครับขนาดราคาพี่น้องแล้วนี่เนี่ย
อุ้ย
โอ้โหลูกหนึ่งกำไรเท่าไหร่เอง
เก่งเนาะ
นี่
นี่ North Face
The North Face
พี่เจนได้ใส่หลายตัวแล้วนะ
นี่ไซส์ ไซส์พี่พอดีเลย
ล็อกสมิธ
เออ
เออ
นะเมื่อกี้ล็อกสมิธพี่เจน
โอ้
อือ
ก็ได้นะ
เอ้ย
โหย
หือ
มาริลินมอนโร
ไอ้นี่
มอนมอนมอนโล
มอนโล
มาลาลิน
มอนโล
มอนโล
ม้วนโล
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอใช่ดิ
มันชื่ออะไรอ่ะ
เอาดูดิ
ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่มา
ป๊อปปูล่าพอยซันคือใครอ่ะ
ไม่ใช่มาลีเหรอ
ป้ายมันหรือเปล่า
ตัวนี้ไนกี้ค่ะ
นี่ ใหม่มาก
เจนได้หลายตัวแล้วเนี่ยใส่กับเจน
เออ
อุ้ยสวยจัดเลยอะ
อุ้ยดิสนีย์อันนี้คือดิสนีย์เหรอ
ดิสนีย์
เนี่ยดิสนีย์อะไรอ่ะ
ดิสนีย์หูมิกกี้ป่ะมิกกี้เมาส์
ดิสนีย์แลนด์
ฮะ ตัวอะไร
นี่มวยปั้มมันนี่
อ่ามิกกี้เมาส์ใช่มิกกี้เมาส์
อ๋อ
แต่ว่าเป็นธีมฮาโลวีนไงเป็นฟักทอง
มิกกี้เมาส์แต่ว่าเป็นฮาโลว
มันจะไหมีมัมหมี่
น
อยากทำงานไปไป
มัม เข้าใจไหมมัมมี่
อืมบะหมี่เหรอ
แชปจ้ะแชป
แชบอุ้ยอันไหนก็ไม่สวยเท่าอาดิดาสเมื่อกี้นะพี่นะใครดูมั่ง
ไปรอตรงนู้นเดี๋ยวตั้งกล้องไม่ได้เขาจับไปนั่งงานดิ
เฮ้ย Tiger
นั่งลงนั่งลงนั่งลงอย่าเหยียบพรม
เนี่ยใครชอบงานสะอาดสะอาดเนี่ยพี่
นั่งลง
สาดเลย
Tiger
พี่เจนก็ส่งไปให้แม่บ้างสิหนูก็ส่งไปแล้วลูกหนึ่งเดือนที่แล้วอ่ะ
สเวตเตอร์ป้ายกระทิงไปยังคะ
มีจ้าสั่งได้เลย
อย่าเหยียบป้ามุกยังไม่เสร็จอย่าเหยียบตรงนี้มันเปื้อนนั่งนี่นั่งนี่นั่งรอเดี๋ยวแม่เอาให้
มีค่ะฮูดใช่ไหม มาเลยสั่งมาเลยอุ้ยคนนี้
หล่อไปแล้วอุ้ย
กำลัง
แชปดูดิ
หล่อมากเลย
โปโลแชป
แมวมันนอนมันเพลีย เมื่อกี้แม่รวยมันออกมานะแต่มันไปไหนไม่รู้อะ
อืมฉันก็เห็น
มันออกมาตอนที่จังหวะที่มิลลี่เข้าไปปุ๊บแล้วคราวนี้มันก็เดินออกมาเลย
พอนางเห็นมิลินไงนางก็หนีไปเลย นี่ใครวะ
น่าจะไปตามหามาเลย
ใคร
ใช่แต่ตามหาตัว เป็นเด็กดี
ค่ะใครจะรับรีบรับมาเลยพี่มา
แม่ไปอยู่บนหลังคาหรือเปล่า
ส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะ
น่าจะใช่
โอ้ดีโดด
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ผมไม่ได้ดู
อาดิดาสไอตัวเล็กๆบางทีเราก็ไม่ได้ขึ้นให้ดูนะพี่นะ
แพทค่ะ
แพทอุ้ย แพทค่ะ
ในไลน์ก็ทำนะ ในไลน์ก็ออกอากาศ
แพทค่ะ
อันนี้แพท
มุกในไลน์ก็ออกอากาศได้นะ
อ๋อ
เร็ว
ไม่กี้
ไนกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้มันอะไรนะ
ๆแปลกๆป้ามุกแปลกๆแล้วมิลิน
ใครเอาแพทมาวะ
ฮะ
ใครเอาแพทมาสกรีนวะ
อะไรอะแม่
ป้ามุกแปลก
อ้าโอ้ย
หูใหม่จัดเลยวะ
นอนเหรอลูก
อู้พี่ใหม่สดแดงแป๊ด
รีบอก
เอาง่ายๆว่า ใหม่อ่ะเอา
สะอาดแต่ปนคอปกกับพี่ อ๋อแค่นั้นแหละพูดตรงๆอ่ะปนคอปกก็บอกด้วย
ขายได้ก็เอา
ขายของเราต้องบอกว่าเราเห็นอะไร
เฮอเล่ใบเขียวน่ะ
โชว์ทุกตัว
สีเขียว
อืม อะไรนะ อ๋อ มองไม่เห็นเฮอเล
เฮอเล่
เฮอเล่สีเขียว
สีเขียว
สีเขียวเลยนะพี่ สีเขียวเลยนะนี่
อือหือ
โห เยอะอยู่เด้อ
เยอะพี่เยอะ
นี่ก็รีวิวมา ยี่สิบ นาทีแล้ว
โอ้ย
รัก ใจ เธอ โอ้ยมาเยอะจังอ่ะ ทำไมยังไม่หมดสักทีอ่ะ ทำไมมันเยอะอ่ะ
เออเยอะมากเลยเนาะผ้ามันบางแน่เลยเนี่ยพี่ว่านะ
ไนกี้ อืมน่าเยอะมากเลยดูดิ ยังมีเป็นก้อนอยู่ โอ้
โอ้โหลูกค้าคุ้มมากเลยมา
ก้อนเบ้อเร่อเลย
ใครจะเอากระสอบนี้มาพี่มา
ให้ป้าทำป้า
เออทักไปหาป้าวันนะ
มาลูก
นี่อะไรเสื้อตัวนี้คือแปะท้องไง
ฟันไงฟันทอง
อ๋อพันทอง
ฟันทอง
มันไม่ออกมาให้เธอ
เออได้ยินเสียงหนีไปแล้วลูกเอ้ย
ยิ่งมันได้ยินเสียงเธอนะ มันยิ่งแอบนะ
อืม
โคตรเบี้ย
เห็นไหม
มา รวย มารวย
ไม่เห็นเธอจะโตแล้วจะ control อ่ะ
เนี่ยผ้านิ่มๆเนี่ยกี่ขวบแล้วนะ
จะสี่แล้วตุลาสิบหกตุลานี้สี่
สี่ขวบแล้วโอ้ยแป๊บแป๊บ โอ้ยเพื่อนลูกโตกันหมดแล้ว กูไปฝากไข่กันไว้สิ้นปี
เห็นปะล่ะอีนั่นยังฝากเลย
อืม
ไอ้มิ้นท์อะไรน่ะ
ไมมินเอ้ยอีไอโรมาโลนใช่ไหม
มิ้นท์ เออเห็นอยู่
เออมันไปฝากไข่
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนแพทริเซียที่ไปฝากไข่อะนะแต่ตอนแรกฉันคิดว่าเฮ้ยมันท้องเหรออ๋อฝากไข่ไปเห็นเป็นตัวอ่อน
ก็หลักแสนอยู่เด้อ ฝากที่ไหนดีวะ
ยาไทย
โอ้โห เท่าไหร่ก่อนพญาไทอ่ะปักใช้ประกันได้ปะวะ
ใกล้ๆ เธอไปไกลเวลาเธอไปมันก็ลำบาก
ก็ต้องเอาใกล้เวลา
ปลาฉลาม
เอาใกล้เวลาแบบ
สวยสีแดงสวยจัง
ไม่เนี่ย
ใหม่เลยพี่
เบบี้ชา
Baby Shark ผ้านอกนะคะเขาจะค่อนข้างดีพี่ วัตถุดิบในการผลิตอะไรอย่างเงี้ย พี่พี่เอาไปขายต่อสบายอุ้ยโปโลโปโลอย่างหล่อเลยอะครับตัวนี
จะ ต่อไปหามารวยด้วยเหรอ
้ อุ้ยผ้าดีมากผ้าดีมากผ้าดีมาก นี่ โปโลผ้าดีมาก
สีดำเยอะอยู่นะเนี่ยมีตับตับ
อืม บางคนชอบไง ขอดำล้วนแต่มันไม่มีพี่ อะไรเนี่ย หมีแพนด้าเหรอ
เฮ้ย not face นะเนี่ย not face
โอเคสองตัวแล้ว
ใครรับส่งฟรีรีวิว
รีวิวส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า อันเดอะ ยิ่งใครเอาไปซักนะพี่นะ
สีเขียวนี่ใช่ไหมเนี่ยเธอ
รุ่นเนี้ยแทบไม่ต้องรีดเลย
อืม
โอเค
ซักแล้วก็ตากเลย ใช่
อาจารย์น้องแพตตี้อังสุมาริน
ให้ลูกค้าแคปก่อน
โอ้ยอ้วนจัด
เดี๋ยวมันเคาะโดนขาหนูนะลูก
วางไว้ค่ะ
ไป
เออเดี๋ยวให้ฟาไปเกิดนะ เดี๋ยวดูก่อน
ให้ลูกค้าแคปก็พอแล้ว
อืม นี่เดี๋ยวไปเอานี่ก่อน
โอ้ยังรีดไม่เสร็จอะไรกันเลยคุณพี่ มันไม่ได้เนาะ
พัดลมไหมปิดก่อนเดี๋ยวปิดพัดลมให้ พัดลมค่ะค่ะ
หันไปทางอื่นก็ได้
ค่ะค่ะ มันเขี้ยว นะ อ่าเป็นแล้ว
โอ้โห ไม่ได้ อะไรไปยืนจับข้างหลังปะ
มันหนัก
เออ ได้อยู่ เออ เออ ได้อยู่ อ่า ลูกค้า พี่ๆ ใครสนใจแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ รีวิวส่งฟรี กระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งค่ะ รุ่นนี้เป็นงานเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์นะทุกคน ไซส์ใหญ่แต่เขาจะปนคอปกงานสะอาดใครไม่ซีเรียสเรื่องคอปกนะคะ เล่นได้เลยผ้าค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยค่ะ ใครสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะ